ผมอยากให้ท่านผู้ชม ทายว่าต้นทุเรียนต้นนี้กี่ปีแล้วนี่ถ้า จะอยู่แถวอีสานมันต้อง9 ปี 10 ปีนะครับทุเรียน5 ปีเป็นไปได้ไงผมไม่เชื่อเลยมาดูรุ่นนี้มันต้อง9 ปี 10 ปีนี่อาจารย์ชวลิตบอกว่า
ดีใจเลยแบบนี้
อีก1 เดือนเนี่ยจะครบ5 ปี
5 ปี
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้วันเสาร์เล่าทุเรียนพบกับผมสว่างภูคลองแถวนะครับมาเยี่ยมอาจารย์ชวลิตเสียงใสนะครับสวนนี้อยู่ที่หมู่2ตำบลสลุยอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรนะครับด้านหลังนี้จะเป็นทุเรียนนะครับอาจารย์เป็นอาจารย์เกษียณมาทำสวนแก้เหงาใช่ไหมครับอาจารย์
แค่เหงา
<laughs> สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
มาทำสวนแก้เหงาทำเล่นๆนะครับอาจารย์บอกทำเล่นๆคือที่นี่เป็นสวนปาล์มปาล์มนี่อายุกี่ปีแล้วอาจารย์
ตอนนี้ 33 ปีแล้ว
เนี่ย โอ้ปาล์ม33 ปีแล้ว
ปลูกปีพายุกีปี32 33ปลูกก็33 ปีจะโละแล้ว
พายุเกเข้าแล้วเราค่อยปลูก33 ปีแล้วนะครับแล้วคราวนี้เริ่มโละแล้ว
โละนะฮะจะโละ
เริ่มโละแล้วก็เลยโละออกมาปลูกทุเรียนดูคน
เห็นมีแหล่งน้ำก็เลย ลองดู
ก็อาจารย์มีความรู้เรื่องทุเรียนมาก่อนไหม
มันไม่ ได้ติดตามเรื่องทุเรียนเลยแต่เห็นว่า ดูแล้วถ้าทำทุเรียนเราก็ได้มาสวนทุกวันคิดอย่างนั้น ก็ทำกัน
<laughs>
แบบ ทำไปเรียนไปนะ
ครับ
ไม่มีความรู้มาก่อน
ครับอันนี้ข้าราชการนะครับไม่ใช่อาชีพเกษตรแต่ปาล์มนี่ข้อดีคือมันตัดไม่ค่อยได้เข้าทุกวัน ก็คือตอนตัดแล้วค่อยมาดู
ใช่ มีเวลาเที่ยวเยอะปลูกปาล์ม
ปลูกปาล์มเวลาเที่ยวเยอะแล้วก็ตัดหญ้า ให้ปุ๋ยก็ประมาณสัก 2-3 เดือนครั้ง4 เดือนครั้ง
ครับ
แต่ก็มาตัดทุก15 วันถึง20 วันนี้แหละแต่คราวนี้มันปาล์มมันอายุมากแล้วมันแก่แล้วก็เริ่มตัดปลูกทุเรียน ที่พามาตะลุยสวนวันนี้เนี่ยอยากจะถามอาจารย์ว่าแรกๆเริ่มปลูกกี่ต้นนะ
86 ต้น
86 ต้นนะ
เพื่อ ลองดินดู
ลองดินดูลองดินดู
เพราะในละแวกนี้เขาไม่ได้ปลูกกัน
แต่ที่นี่เนี่ยเขาโชคดีว่าที่แปลงนี้มีคลองเหมืองธรรมชาตินะครับ
มี
ทุเรียนปลูกขาดน้ำไม่ได้นะครับปัจจัยใหญ่คือน้ำถ้าขาดน้ำตายเลย
แห้ง
แห้ง นี่อาจารย์เป็นคนราชบุรีนะครับมาย้ายถิ่นฐานมาอยู่ปะทิวที่ทางอยู่ที่นี่แล้วนะครับเป็นคนปะทิว
คนมาทิวแล้วตอนนี้คนชุมพรแล้ว
เป็นคนชุมพรไปแล้วครับไอ้80 กว่าต้นเนี่ยปลูกนี่ผมถามหน่อยระยะห่างเท่าไหร่ครับ
มันปลูกเอา ระยะ7 เมตร
7 เมตร
นะแต่ว่าในอกนั้นเราเว้นนะอกระหว่างแถว
ระหว่างแถว
เรา 9 เมตร
9 เมตร อาจารย์ทำซาลาเปาหรือปลูกแบบพื้นบ้าน
ชุดแรกเนี่ยนั่นเราปลูกแบบปลูกทำพื้นราบเลยไม่ได้ทำนั้น
พื้นราบ
มาชุดหลังแปลงเล็กนี่เราก็
ครับ
ลองดูเปรียบเทียบกันดูว่า มันแตกต่างกันไหมระหว่างพื้นราบกับที่ยกภูยกโคกขึ้นมานะเปรียบเทียบกันดูแล้วไอ้ต้นเล็กมันก็ไปเร็ว
ครับ ครับ
นะต้นใหญ่นั้นก็ไปตามธรรมชาติ
เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเดินดูนะครับว่าปลูกแบบพื้นเพเดิมคือแบบโบราณไม่ต้องทำโคกไม่ต้องทำซาลาเปาแล้วก็ รุ่นหลังนี่ปลูกแบบซาลาเปาทำโคกนะครับว่ามีความแตกต่างยังไงเดี๋ยวผมจะพาไปดูคือไอ้ทำโคกเนี่ยมันเหมาะสำหรับที่ลุ่มน้ำท่วมขังเวลาฝนตกมามันจะได้ไหลหนีแต่ถ้าที่เราลาดเอียงอยู่แล้วนี่ก็ปลูกแบบดั้งเดิมดีนะครับคราวนี้80ต้นเนี่ยอาจารย์ได้กี่ปีแล้ว
80ต้นนี่มันปีที่5นะฮะเนี่ย
ปีที่5นะครับ
เดือนกันยาเนี่ย
เนี่ย 5ปีนะครับแสดงว่า4ปีต้องได้ลูกละ
ปีที่ 5 ฮะก็ปล่อยธรรมชาติไปก่อนยังไม่ได้ตั้งใจจะทำเป็นเชิงพาณิชย์
นี่เชื่อไหมครับทุเรียนถ้าใบมันอุดมสมบูรณ์ใบมันหนาใบมันดำมันสมบูรณ์ไม่ต้องฉีดสารอะไรเลย
ไม่ใช้สารเคมีช่วยตอนนี้
ได้มีการแกล้งงดน้ำมีการอะไรบ้างไหม
ก็ มีบ้างเล็กน้อยช่วงที่ได้คุยกับเขาตอนที่แบบเอาลูก
เอาลูกสักหน่อยก็เลยงดน้ำเพื่อแกล้งให้มันออกดอกหน่อย
ฮะ ครับแต่เราไม่ได้ใช้พวกอะไรสารเคมีมากระตุ้นมัน
ไม่ได้ใช้แพ็คโคไม่ได้ใช้อย่างอื่นเลย
ไม่ได้ใช้ เลย
นะครับ
ใช้อาศัยเนี่ยที่ได้ของปุ๋ยจากปนินทองนะที่ทดลองใช้
ครับ
นั่นดูกระตุ้นหรือว่าเปิดตาดอกว่าอะไรก็ใช้ไปแบบนั้นแหละ
อาจารย์ใช้สูตรไหนบ้าง
ที่ใช้มีไอ้วัสดุปรับปรุงดินแล้วก็สารทำใบใช่ไหม
สารทำใบ
แล้วก็มา15 5
10ตัวหน้า10ตัวกลาง5ตัวท้าย5นี่กระตุ้นการออกดอกออกใบแล้วก็ทำให้ใบหนา
5 5แล้วก็มาใช้ตอง9
ตอง9นี่ก่อนออกดอก
นั่นแหละแล้วก็ใช้ตลอดอยู่นั้น
ออกดอก อ๋อ
มาเจอน้องชื่ออะไรนะ
น้องเต้
น้องเต้นะ คุยกัน
ครับ
แล้วก็ได้ดูในโบชัว
ครับ
บ้างคุยกันก็ได้ปุ๋ยสูตรอื่นๆเพิ่มมานะ
ครับ
ก็ยังทดลองอยู่พวกนี้ยังใช้อยู่นั่นแหละ
ครับ ก็คือถ้าเป็นตอง9เขาจะใช้จนลูกขนาด1กิโล หลังจาก1กิโลเขาจะใช้7 30ภูมันจะออกเลย เร่งเนื้อเร่งสีเร่งหวานตัว7 30เขาจะใช้อยู่2สูตรแต่ถ้าคนชอบปุ๋ยหาบก็ตัวหน้า10ตัวกลาง5ตัวท้าย15
อันนี้การ ยังไม่ได้ใช้เลยนะ
นั้นตัวปุ๋ยหาบก็จะใช้ช่วงเร่งลูกเร่งสีเร่งหวานนะครับอันนี้นะครับท่านผู้ชมที่ผมพาวันเสาร์เล่าทุเรียนพามาดูข้าราชการที่ปลูกทุเรียนถ้ามันใบมันสมบูรณ์ใบมันหนาใบมันดีเนี่ยอาจารย์ให้ปุ๋ยทุกเดือน
ก็พยายามให้มันได้ตามจังหวะแต่มันก็ยังไม่ก็จะได้เพราะเรา
ครับ
ไปนู่นไปนี่อยู่เงี้ยเที่ยวเยอะ
เที่ยวเยอะใช่ไหม <laughs> นี่นะครับขนาด ทำเที่ยวๆนะครับปุ๋ยเนี่ยให้ทุกเดือนนะครับใบมันจะสวยใบมันจะหนาฮอร์โมนฉีดไหมอาจารย์
ฮอร์โมน ไม่ได้ฉีดที่
ฉีดช่วงยาฆ่าแมลงก็เติมฮอร์โมนไปหน่อย
ก็ไม่ได้ฉีดตอนมาใช้ที่ปัญหาก็คือมาใช้ตอนหลังนี่แหละน้องเต้เขาเอามาให้ดูก็ใช้ไป
ครับ
โดยใช้ไอ้ไตโคซินเวอร์ใส่เข้าไปด้วยนะพวกนี้
ไตโคนี่มันผสมกับสารทำใบนี่ป้องกันรากเน่าโคนเน่าดี
แล้วก็ ใช้สารทำใบพวกแม็กอะไรนั่นแหละ
ถ้าฉีดทางใบก็จะเป็นหัวเชื้อปนินทองปนินแมกฮอร์โมนสาหร่าย
นั่นแหละ
ใบมันจะหนาพอใบหนานี่มันจะไปทิ้งลูกคราวนี้เวลาออกดอกติดลูกเนี่ยอาจารย์ที่อาจารย์ทำนี่ปล่อยเลย
ปล่อยเลย
แล้วแต่ได้ก็ได้ไม่ได้ปีที่ผ่านมาเนี่ยได้ไป700ลูกก็เฉลี่ยก็ลูกละ3กิโลก็น่าจะ2ตัน7ถึง3ตันได้นะครับอันนี้ก็คือไม่ได้พิถีพิถันอะไรเลย
ก็ ปล่อยธรรมชาติเขาเลย
นี่แหละครับที่ผมพามาวันเสาร์เล่าทุเรียนเพราะอะไร อยากให้รู้ว่าคนทำทุเรียนอย่าเครียดมากทำแบบอาจารย์เนี่ยติดลูกดกนะครับไม่ต้องเครียดไม่ต้องฉีดสารและยอดมันเดินนี่ไม่อาจารย์ไม่ได้ใส่ใจเลยว่ายอดจะเดินไม่เดิน
ไม่ได้สนใจเลย
แล้วไม่มีร่วง
ไม่ร่วง
นะเห็นไหมครับไม่ร่วงนะครับคนทำทุเรียนนี่นะครับพอทำทุเรียนเนี่ยถ้าใบไม่หนาใบไม่ดำใบไม่สวยอาหารสะสมไม่ดีพอมันออกดอกมาติดลูกพอยอดเดินนี่ร่วงเลยนี่อาจารย์มาใช้ปริญทองนี่ไม่ร่วงแล้วแตกใบอ่อนดีไหมครับอาจารย์
ก็เอาอยู่ฮะได้อยู่ได้อยู่
นะครับ
เนี่ยตอนนี้ใส่ไปเมื่อวันที่9เนี่ยมันก็เริ่มดูใบอ่อนแตกใบอ่อนแล้ว
ใบ สวยทำง่ายนะ นี่แหละครับผมนึงพาตะลุยมาดูสวนอาจารย์ชวลิตนะครับว่าจากอาชีพราชการพอเกษียณเนี่ยอาจารย์วางแผนปลูกทุเรียนก่อนแล้วก่อนเกษียณ <laughs>
เขาเห็นว่ามันดูพื้นที่มันมีน้ำก็ลองดู
พอคนเคยทำงานประจำนี่ครับถ้าเกิดได้หยุดปั๊บนี่จะเหงา
นั่นนะ
แล้วก็มักจะป่วยอันนี้ก็เข้าสวนออกกำลังกายได้เหงื่อพอทานข้าวอร่อยตอนเย็นก็กลับบ้านนะครับนี่แต่ที่ผมพามาดู
วันหยุดไม่มี
ก็ถือว่ามาพักผ่อน
<laughs>
แต่ได้ประโยชน์นะครับ ก็คือไม่เครียดเหมือนคนทำทุเรียนจริงๆนะคนทำทุเรียนจริงๆหน้าดำคร่ำเครียดทุเรียนไม่ชอบบังคับมากถ้าบังคับมากมันตายนะครับกิ่งแห้งยอดแห้งส่วนใหญ่ก็เอาตัวนั้นมาบังคับออกดอกบังคับกดยอดไม่ให้มันยอดออกใช่ไหม
นี่ปล่อยเลยผมปล่อยเลย
อันนี้ปล่อยเลยนี่ผมถึงบอกว่ามาวันนี้ผมหวังว่าท่านผู้ชมนะครับที่เข้ามาชมวันเสาร์เล่าทุเรียนผมการปลูกทุเรียนนี่ขอให้ใบมันใหญ่ใบมันหนาใบมันดำก่อนที่จะออกดอกให้ได้ใบสัก3รุ่นถ้าให้ดีนะครับฉีดฮอร์โมนปลานิลแม็กหัวเชื้อปลานิลทองแล้วก็สาหร่ายทะเลนี่ทุก7วันเวลาเราฉีดยาฆ่าแมลงผสมฉีดได้ไม่เหนื่อยฉีดทุก7วันถ้าไม่ได้ทุก10วันใบที่หนาที่ใหญ่นี่เวลาออกดอกจะได้ไม่ได้เครียดว่าจะร่วงไหมขั้วจะเหนียวไหมนะครับช่วงบำรุงดอกบำรุงผลจะดูแลง่ายนะครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมเชิญอาจารย์พาชมสวนหน่อยสวนต้นเล็กเนี่ยกี่ต้นครับอาจารย์นี่
อันนี้มัน97ต้น
รุ่นหลังนี่97ต้นนะครับซาลาเปานะครับนี่ทำเขาเรียกว่ายกโคกซาลาเปาแล้วก็ไปดูต้นใหญ่ที่ว่า80กว่าต้นนะครับปีที่ผ่านมาเนี่ยตัวเองไปเที่ยวกลับมานี่ปรากฏว่าทุเรียนออกดอกแล้ว
ตรงนี้ ออกดอกเลยปล่อยเลย
<laughs> ปล่อยเลยนะครับไม่ใช่ มาเฝ้าทุกวันว่าออกดอกแล้วอันนี้กลับไปเที่ยวกลับมาแล้วออกดอกแล้วติดลูก นี่ผมเลยว่าพาท่านผู้ชมมาดูว่าปลูกทุเรียนคนว่ายากแต่ถ้าเข้าใจนะครับขาดน้ำไม่ได้ขาดปุ๋ยไม่ได้แล้วเข้าสวนทุกวันนะครับถ้ามันสมบูรณ์มันออกตามธรรมชาติมันอยู่แล้วถ้าบังคับมากก็กิ่งแห้งยอดแห้งยืนต้นตายซะเลย <laughs> นะเอาตามผมมานะครับคุณผู้ชมครับผมพาไปดูหน่อย แล้วคราวนี้นี่เส้นผ่าศูนย์กลางเท่าไหร่ครับอาจารย์นี่
อันนี้มันประมาณ3 เมตรประมาณ 3เมตร
3 เมตรน่าจะได้นะนี่ 3 เมตรนะครับท่านผู้ชมเส้นผ่าศูนย์กลาง3เมตรระหว่างต้นนี่ห่างกันกี่เมตรครับอาจารย์
อันนี้ 7 เมตรเหมือนกัน
7 เมตรนะครับระหว่างโน้นอีก
อันนู้นไป8 9 8 เมตร
8 เมตรนะครับอันนี้แต่เส้นผ่าศูนย์กลางนี้
3 เมตร
3 เมตรอาจารย์ทำไมถึงเอาสปริงเกอร์เยอะขนาดนี้3 ตัวเลยนะครับท่านผู้ชม
ต้องการให้มันลงมาพื้นล่างด้วย
ลงเยอะ อันนี้3 ปีผมว่าให้ดูเลยวัดกับขาคนเลย3 ปีผมบอกเลยว่าถ้าไปคุยกับทางคนภาคอีสานภาคเหนือนี่3 ปีเนี่ย เขาบอกทุเรียนนี้ต้องมีไม่ต่ำกว่า5 ปีหรือ7 ปี
มันเป็นที่พื้นดินที่สภาพดินด้วยเปล่า
4 ปีกว่าละ อันนี้ผมว่าหนึ่งนะครับน้ำฝนคือน้ำอมฤตนะ ฝนตกนะอาจารย์หญ้าเขียวเลยนะ
ฮะ
แต่ที่โน่นฝนมันน้อย
อ๋อ
นะฝนมันน้อยผมว่ามีส่วนเรื่องอากาศและน้ำนี่แหละน้ำฝนนี่แหละคือเวลาเราน้ำประปามาฉีดหญ้านี่มันไม่งามนะ
ไม่งามแน่
ถ้าฝนมาทีเดียวหนึ่งงามนี่ผมว่ามันมีส่วนเรื่องฝนนะครับ
ฮะ
นี่ไปดูแตกใบอ่อนดีมากอันนี้3 ปี
3 ปี
3
จะ3 ปีอีกเดือนเศษ
ยังไม่ถึง3 ปีดีนะครับนี่จะ3 ปีนะครับนี่มาดูทุเรียนของอาจารย์นี่เราไปดูต้นใหญ่หน่อยสิต้นใหญ่เนี่ยทุเรียน5
ไปดูต้นใหญ่ต้นใหญ่
ปีใช่ไหมอาจารย์
เดือนกันยาเนี่ย5 ปี
กันยา5 ปีแตกใบอ่อนดีนะนี่เนี่ย
ต้องเอา ไอ้ตัวนี้จะรอดไม่รอดจะรอดไม่รอดตั้งนานแล้ว
สาเหตุเกิดจากอะไรอาจารย์
เพื่อนเขาก็บอกว่าตายแน่แน่ผมว่าอีกสักเดือนฟ้ามาดูผมก็อัด
สารทำใบไตโค
ใจครูซิลเวอร์ ลาดเลยแล้วก็สารนำใบ
มาสาด
นั่นแหละ
ปุ๋ยอินทรีย์สาด
เจ้าเต้เอามาให้ตอนนั้น เอามาแนะนำก็เลยซื้อเป็นลังมาเลย แล้วก็ซื้อไอ้สารทำใบโรยเป็นกระสอบมา
คือตัวสารทำใบเนี่ยอาจารย์ผสมไตโคสารทำใบสัก5 กระสอบไตโค1 กิโลคลุกเข้าแล้วให้หว่านได้ต้นหนึ่งสักครึ่งกิโลหรือโลหนึ่ง
อืม
เวลาไฟท็อปมันเป็นสปอร์มานะ
ฮะ
มันมาตกสวนเรามันจะโดนลุมกินเลย มันจะไม่มีปัญหาเรื่องรากเน่าโคนเน่าฝนเยอะขนาดไหนก็
อืม เนี่ยตัวรอด ตอนนี้แย่
นี่ครับนี่มาดูต้นนี้นะครับท่านผู้ชม นี่มาดูว่าทุเรียน ผมอยากให้ท่านผู้ชม ทายว่าต้นทุเรียนต้นนี้กี่ปีแล้วนี่ถ้า จะอยู่แถวอีสานมันต้อง9 ปี 10 ปีนะครับทุเรียน5 ปีเป็นไปได้ไงผมไม่เชื่อเลยมาดูเข้ามาดูใกล้ๆนะว่าโคนต้นมันจะขนาดไหนต้นนี้อาจจะดูยากสักหน่อยมาดูต้นนี้
นั่นต้นนั้นก็ได้
นี่มาดูโคนต้นมันทุเรียนอีก1 เดือน5 ปีกันยานี่ครบ5 ปีนี่อาจารย์เข้ามายืนข้างๆผมหน่อยนี่มาดูนะครับทุเรียน5 ปีไม่น่าเชื่อว่าถ้าไปออกคลิปออกรายการนี่เขาบอกว่าโกหกละมั้งพูดไม่จริงละมั้งรุ่นนี้มันตั้ง9 ปี 10 ปีนะถ้าอยู่อีสานนะ
นี่เหรอ
<laughs> นี่อาจารย์ชวลิตบอกว่า
ดีใจเลยแบบนี้
อีก1 เดือนเนี่ยจะครบ5 ปีท่านเชื่อไหมครับท่านผู้ชมนี่ผมนึกบอกว่าปลูกง่ายเพราะอากาศเขาดีฝนดีที่นี่ฝนดีมากบ้านเรานะถ้าทางอีสานทางเหนือเนี่ยฝนแค่4
5 ปี
เดือน 5 เดือนนอกนั้นแล้งหมดนะพอมันแล้งหมดเนี่ยมันก็เลยมีปัญหาว่ามันโตช้าทุเรียนถ้าเจอฝน
ใช่ นี่เราก็แยกนะ
ธรรมชาตินี่โตไวนะ
ขยายต้นเนี่ย
นี่ดูลักษณะนี่มันแตกขยายอยู่เรื่อยๆเลยไหมครับเนี่ยเห็นไหม ถ้าทุเรียนต้นดำปีแล้วก็ผิวเนียนดำๆเนี่ยมันไม่โต นี่มันโตมันยังแตกและแหงแบบนี้นี่คือมันโตขยายเป่งอยู่ตลอดมันเบ่งต้นมันออกอยู่ตลอดนะครับ
อืม อ่า ฮะ
อันนี้เก็บลูกขายแล้ว
เก็บแล้วต้นนี้ให้19ลูก
อันนี้ไว้19ลูกเองนะเนี่ย ต้นนี้19ลูกอาจารย์เก็บไว้19ลูก ออกตามธรรมชาติไม่มีฮอร์โมนไม่มีการ บังคับออกดอกให้มันสมบูรณ์มันออกเอง
ฮะ ปล่อยเขาเอง
ออกเองเลย
ฮะ
นี่คนบอกว่าทุเรียนนี่ถ้าไม่ฉีดฮอร์โมนไม่ใช้สาร มันไม่ออกดอกไม่ติดลูกนี่มาพิสูจน์กับอาจารย์ชาวลิตเลยว่าปล่อยเองเลยไปเที่ยวกลับมาติดลูกละติดดอกละ
มันออกดอก
ออกดอกละมาดูนี่รุ่นแรกอาจารย์เกษียณมากี่ปีละ
ปี59 59แล้วผมก็เริ่ม
59 อ๋อเกษียณแล้วมาทำเลย
ปี 59มาแล้วก็เอาปาล์มออกทิ้งปาล์มทิ้งให้มันเปื่อยมันนั่นก่อน
อ๋อ
2 ปีแล้วมาปลูกปลายปี61
สวนนี้แต่ก่อนเป็นสวนปาล์มนะครับ
ปาล์มฮะปาล์ม
อาจารย์คิดยังไงไม่ปลูกปาล์มต่อทำไมถึงมาทำทุเรียน
ก็อย่างว่า ปาล์มเดี๋ยวเราเที่ยวมาก อะไรหาอะไรทำที่ว่าได้เข้าสวนบ่อยๆเอาทุเรียนดีกว่าวะ
<laughs> อีกอย่างหนึ่งทุเรียนกระแสมันมาแรง
ฮะใช่ใช่
ราคามันดีแต่ก็เลยลองดู
ฮะ ทีนี้เราก็ ไม่มั่นใจเพราะเราไม่มีความรู้ใช่ไหม
ครับ
ก็ปลูกเล่นๆก่อน ไม่ตั้งใจว่าเอาเชิงพาณิชย์เพื่อนก็ว่ากันนะ
ครับ
ว่าไปเอาไอ้ปุ๋ยอินทรีย์มันไม่ทันหรอกว่างั้นผมก็ช่างมันเราปลูกเล่นๆเราไม่เอาเชิงพาณิชย์ถ้ามีก็ขายไม่มีก็ช่างมันอย่างเงี้ยคิดอย่างนั้น ตอนนี้มาแล้วชักมีกำลังใจ เรื่องทุเรียนหลงอยู่
นี่มาดูลูกหลงนะลูกหลง
นะ รุ่นหลง
คืออันนี้ของปลานิลทองเป็นอินทรีย์เคมี หลังจากเก็บผลผลิตแล้วเนี่ยการทำยอดมันจะง่ายนะของปลานิลทองดูนะ
นี่มัน
เนี่ยเวลาหลังจากเก็บผลผลิตแล้วเนี่ยถ้ามันทำใบได้เร็วเนี่ยมันจะสามารถออกดอกก่อนเขาได้คนทำทุเรียนจริงๆล่ะเวลาติดดอกติดลูกเขาจะกดยอดฉีดฮอร์โมนกดยอดพอกดยอดแล้วเก็บผลผลิตแล้วเนี่ยให้ปุ๋ยมันไม่กินปุ๋ยมันไม่แตกใบอ่อน
ครับ อืม
พอไม่แตกใบอ่อนเนี่ย ช่วงถ้าเกิดทำพี่น้องทางใต้ก็จะเดือนสิงหานี่หมดกันยาเขาจะเริ่มทำใบกันยาตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนาจะเริ่มออกดอกอีกแล้วใช่ไหมกุมภามีนามันมีเวลาทำใบแค่5
อืมอืม ใช่
เดือนไอ้5 เดือนเนี่ยใบรุ่นนี้มันจะออกมาเนี่ยมันจะแก่นี่ประมาณ45 วัน
อืมใช่
ถ้ามันได้2รุ่นก็90 วัน3 เดือน
ฮะ
4 เดือน 5 เดือนก็พอดี แต่ถ้าเกิดว่านี่รักษาต้นกิ่งแห้งยอดแห้งใบไม่เดินนะใช้เวลาสักเดือน2 เดือนหรือ3 เดือนนี่นะ ออกลูกช้าของเขาเลยออกลูกช้าเขาบางต้นนี่โทรมพอโทรมแล้วเนี่ยติดลูกน้อย อันนี้ของปนินทองนี่ข้อดีก็คือหลังเก็บผลผลิตแล้วนี่ใบมันมาเร็ว พอให้ปุ๋ยแค่นั้นแหละคือลูกค้าผมที่อยู่จันทบุรี แกบอกว่าทุเรียนแกออกดอกก่อนเขาทุกปีแล้วแกได้กิโลละ 200แกบอกว่าทุเรียนก่อนจะตัดรุ่นแรกนี่นะ
อืมใช่ ฮะ
หว่านอินทรีย์เลย3 กิโลต่อต้นพอตัดอาทิตย์หนึ่งเนี่ยมาตัดพอตัดเสร็จแล้วนี่ให้15ใบมันจะมาแบบนี้เลยพอใบมาแบบนี้นี่แกบอกว่าง่ายละคราวนี้ทำใบได้ไวกว่าเขาพอทำใบได้3รุ่นก็เปิดตาดอกได้เลย
อืม
<laughs> ที่โน่นเขาก็มีการงดน้ำคือทางตะวันออกเนี่ยฝนมันจนถึงเดือนตุลานะรอฝนทิ้งช่วงอะไรก็เปิดตาดอกเลยเขาออก
อืม
ขอให้มีการทิ้งช่วงให้ฝนทิ้งช่วงสักอาทิตย์หนึ่งหรือ5 วันพอให้มันน้ำมันเหือดเนี่ยเขาก็ฉีดฮอร์โมนกระตุ้นการเปิดตาดอกเลย
อืม ทางนี้มันน้ำมันไม่แน่นอน
น้ำไม่แน่นอน <laughs> นี่มาดูทุเรียนลูกหลงนะครับมาดูซิว่าลูกนี้มันจะโตขนาดกี่กิโลนี่มาดูฝั่งนี้นะครับ
ทางโน้นก็ได้ ด้านโน้น ทางโน้นยังมีอีก
ฝั่งโน้นฝั่งโน้นฝั่งโน้นมาดูซิ
เออ อันนี้นี่มีลูกเดียว
ปกติทุเรียนเนี่ยต้องได้5 ภูนะ
อ่า
1 ภู2 ภู3 ภู4 ภู5 ภู
มันไม่เต็มใช่อันนี้เดี๋ยวไปตรงโน้น
นี่5 ภูนี่นะเนี่ยต้องได้5 ภู
ภูขนาดนี้ยังมีเนื้อนะเนี่ย เนี่ยเขาที่แกะดูมีเนื้อ
นี่อันนี้ลูกนี้นี่คือมันหลง
หลง
เขา
มันก็เลยไว้ไปนั่นแหละ
เอาไว้ เขาเก็บไปหมดแล้วนะครับทุเรียนนี่เก็บหมดแล้วนะ
เก็บหมดแล้ว
เก็บหมดแล้ว
ไอ้หลง
ยังมีหลงอยู่บ้างไว้ให้เจ้าของสวนกินนะครับ
ยังมีทางโน้นอีก เหลือ10 กว่าลูก
ดูว่าลูกดึงเนี่ยลูกนี้น่าจะได้สัก4 โลได้ไหม
ได้ฮะกว่าด้วยนะ
4 กว่าด้วยภูใหญ่ด้วยนะ
ฮะ
ทุเรียนที่สมบูรณ์เนี่ยเขาจะนับภูเลย
นับภู
นับภูเบ่งสวยไหม
เต็มคือ5 ภู
ต้องได้5 ภูนะครับ
เดี๋ยวไปดูทางโน้นทางโน้นมันจะ
เดี๋ยวตามไปดูฝั่งโน้นนะครับสปริงเกอร์นะครับถ้าต้นใหญ่มันจะออกแบบนี้นะครับ
มีให้ดู มันต้องขยายออกมาอีก
สปริงเกอร์ต้องขยายออกมานะครับ
นี่ยืดออกมารอบตรงนี้แหละ
เพื่อให้รากมันเดินออกมา
ครับ
การให้ปุ๋ยเนี่ยอาจารย์ให้ปุ๋ยเนี่ย ให้หว่านออกอย่างนี้นะอย่าให้หว่านเข้าไปต้นนะหว่านออกอย่างนี้หว่านออกอย่างนี้
นี่พยายาม
ยอดถึงไหนรากถึงนั่นนะ
นี่ พยายามก็ยังนึกว่าเอ๊ะมันห่างจะได้กินไหม
กินมันมาอาจารย์เนี่ยมันจะมานี่มันจะออกมากินที่นี่เลย
เอาโยนเข้าไปในอยู่เรื่อย <laughs>
มันมา
อ๋อต้องออกมาอีกถ้างั้นเนาะ
ครับ
นั่นแหละเดี๋ยวเดินไปดูทางโน้น
นี่ ดูว่าถ่ายมุมนี้ก็ได้นะ ถ่ายมุมนี้นี่ ข้อดีของปลานิลทองเวลาฟื้นต้นเนี่ยแตกใบอ่อนดี แตกใบอ่อนได้เร็ว
เห็นดูเอ๊ะของเราวิ่งผ่านสวนคนอื่นมานี่ดูว่าเอ๊ะของเขาเหลืองว่ะ ของเรามันใบมันเข้มดีแฮะ
ใบดี ใบดีถ้าอาจารย์ได้ชิมทุเรียนตัวเองนะ ไปกินทุเรียนตลาดอาจารย์จะไม่สนใจเลย
ใช่
ท่านผู้ชมดูนะครับให้สังเกตนะครับตรงนี้เนี่ย อาจารย์ไม่ได้ยกโคกนะคือปลูกแบบธรรมชาติ เขาเรียกปลูกแบบดั้งเดิมนะครับ ถ้าที่มันลาดชันลงไปทางโน้นนะครับเนี่ย ฝนตกแล้วมันไหลแบบนี้
อืม
ถ้าเราทำโคกเราต้องเพิ่มเงิน เพิ่มต้นทุนนะครับที่ผมอยากให้ดูเพราะว่าอะไร บางคนที่เป็นที่ชันอยู่แล้วยังต้องไปจ้างเขาทำโคกเอาเงินทำโคกไปซื้อพันธุ์มันแล้วซื้อปุ๋ย <laughs> ใช่ไหมอาจารย์
อืมใช่เราไม่ต้องไปลงทุนแบบนั้น
แต่ถ้าทางจันทบุรีเนี่ยฝนตกมาแล้วน้ำท่วมขังปกติตรงนั้นเขาจะทำนากัน
อ๋อ
แต่เขาก็เลยทำโคกทำซาลาเปาขึ้นมาปลูกทุเรียนราคามันดีเขาบอกมันดีกว่า
อืม แบบ ไอ้ข้างโน้นนะผมเลยลองทำดูเพราะมันลาดหน่อย
นี่นะครับ ทุเรียนนี่เนี่ยถ้ามันลาดชันอยู่แบบนี้ <laughs> อย่าเสียเวลาไปทำโคกนะครับเนี่ยมันลาดชันอยู่แล้วเอียงอยู่แล้วถ้านี่เหมือนกันฝนตกมามันก็ไหลมันจะไหลทิ้งหมดเลยมีกระทงลกมาเกิน
ล่าง มันมีสองต้นกันเลยเอามันเหน็บไว้เพราะนั้นมันขึ้น <laughs> ไม่ต้องทำค้างมันแล้ว
โอ้
2 ต้นกินแจกตอนนี้เอาไปขายแล้วเพราะมันหล่นวันหนึ่งก็ 20-30 ลูก
รสชาติดีนะถ้าได้ปุ๋ย
ก็ฮะปุ๋ยธรรมชาติแล้วก็ใส่อย่างเนี้ย
รสชาติ จะไม่เปรี้ยวเลยถ้าได้ปุ๋ยอินทรีย์นะ
กิน ฮะมันจะกินอร่อย
ใช่อร่อยไม่ต้องใช้เกลือเลยโอ้โหนี่ยังเหลือลูกหลงอีก
กินอร่อย นี่เอา ออกไปหนึ่งต้นเพราะมันโอ้อันนี้มันหนักมากนี่ตรงนี้ทุเรียนเนี่ยลูกนี้มันจะหล่นแล้วเนี่ยเต้าไว้แล้วมันปริแล้วเนี่ยขั้วปริแล้ว นี่ลูกหลงทั้งนั้นนะว่าไหน
อาจารย์ผู้ถามหน่อยทุเรียนนี่ถ้ามันสุกเราสังเกตตรงไหน
ดูร่องหนาม
ร่องหนามนี่
ร่องหนามนี่
ร่องมันที่มันเป็นสีดำ
ดูขั้วฮะมัน
น้ำตาลแบบนี้ใช่ไหม
จะเป็นน้ำตาลหนามก็
สีน้ำตาล
หนามไหม้ปลายหนามไหม้
หนามไหม
ฮะแล้วก็คั่วปิงก็ดูได้แต่ว่าทีนี้ว่าถ้าเราไปเอาช่วงนั้นน่ะถ้าไปตัดขายเนี่ยมันก็สุกเร็ว
ปิงมันดูได้ไหม สุกเร็ว
เพราะฉะนั้นเราต้องดูถ้าคั่วมันสากโอ้มันมีสัก 7-8 อย่างฮะคั่วสาก
ขั้วต้องสาก ขั้วสากแล้วก็ที่สำคัญนี่ร่องนี้จะต้องขึ้นสีน้ำตาล
ร่องหนาม ครับแล้วหนามก็ไหม้ไปสีน้ำตาล
หนามต้องไหม้เป็นสีน้ำตาลนะครับ
นั่นน่ะ แล้ววันนี้เขาเคาะถ้าดังปุกๆนั่นแหละมันพร้อมจะหล่นแล้ว แก่จัดนั่นน่ะแก่จัด
แต่ท่านผู้ชมถ้าจะขายเข้าลงนี่เขาเก็บกี่วันอาจารย์
ประมาณ120 วันนี่เขาจะโละเลยตัดโละได้เลยล่ะเขาดูเลยเขาดู
อ๋อเขาตัดเขาวัดเปอร์เซ็นต์แป้งด้วยนะพวกนี้ก็จะมีวัดเปอร์เซ็นต์แป้งไม่ต่ำกว่า 35% เขาจะเอาเลยนะ
เอาเปอร์เซ็นต์แป้ง ครับแต่ ทีนี้พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ดินเหนียว มันจะช้ากว่าเขา
ครับ
ถ้าดินทรายนี่จะเร็วมากตาม
ดินนุ่มมากเลยนะอาจารย์ดูสิเนี่ย
นะ ก็
ขนาดเดินก็รู้เลยว่านุ่มเห็นไหม
นะ นั่นแหละนี่ก็นี่ปลานิลทองเป็นเหตุ
นี่นะครับ นี่นะครับ
<laughs>
ดูเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นดอกไม่ว่าจะเป็นอะไรนี่
ไส้เดือน ดินฟูดินฟู ฮะ
ข้อดีเลยนะครับพวกนี้เนี่ยอย่าไปเอาออกอย่าไปกลัวว่าเชื้อราจะเกิดนี่เห็นไหม
ครับ ดินฟู ที่เขาบอกว่าให้เอาออกกลัวราผมว่าช่างมันเถอะก็ไม่เห็นเป็นไร
เนี่ย ไม่เป็นไร
ฮะ
อาจารย์เอาไตรโคเดอร์มามาใส่นะถ้าปลานิลทองก็ไตรโคซิลเวอร์ผสมสารทำใบราดเลย
นี่ ผมฉีด ฮะ
ราดเดือนละครั้งก็พอไอ้พวกนี้เนี่ยมันก็เป็นปุ๋ยอย่างดีอย่าไปกวาดบางคนกวาดออกซะเตียนไม่ต้องกวาดเลยพวกนี้แหละคืออาหารของจุลินทรีย์อย่างดีเนี่ยครับเนี่ยอย่างดีเลย
ฮะ ครับ
ไม่ต้องไปเอาออกเลยนี่เหมือนหอยอาจารย์นี่เนี่ยดินฟูดีด้วยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมรากมันเห็นไหม
ปล่อยแบบนี้เลยเอาแล้วก็
เนี่ย
ใส่นี่ผมใส่ไว้รอฝน
ครับนี่ดูรากมันเห็นไหมแต่ก่อนปกติดินเหนียวใช่ไหมอาจารย์นี่
ฝน เหนียวฮะดินเหนียว
นี่เห็นไหมดินดีขึ้นมาเยอะเลย
ตอนฉีดให้ทางใบนะหญ้าก็งามไปด้วย เดี๋ยวตัดบ่อยว่าตัดบ่อย
<laughs> นี่อีกข้อหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับนี่อาการนี้นะอาการแบบนี้นะถ้าเป็นพี่น้องทางอีสานเนี่ยก็จะไปหาถือแล้วขออนุญาตตัดสักอันนี้นะอาจารย์นะ
ได้เลยฮะได้เลยได้เลยฮะ
พี่น้องทางอีสานเขาจะถือใบแบบนี้ไปที่ร้านขายยาร้านขายยาก็บอกว่ามันเป็นเชื้อราแล้วเขาก็เอาเชื้อรามาให้เห็นไหมด้านนี้มันจะเป็นแบบนี้เห็นไหม
หาหมอแล้ว
นี่นั่นเป็นแบบนี้ด้านนี้มันจะเป็นแบบนี้นะ แล้วชาวสวนเขาก็จะถือใบนี้ไปหาร้านขายยาร้านขายยาเขาก็จัดยาเชื้อราให้ จริงๆไม่ใช่เชื้อรานะครับเกิดจากอาการที่มันติดลูกแล้วมันดึงอาหารไปเลี้ยงลูกของมันมันก็เลยดึงอาหารที่สะสมในใบนี่ไปมากมันก็เลยแห้งแล้วเนี่ยรุ่นนี้ใบรุ่นนี้เราอย่าไปใส่ใจเราต้องเอาใบรุ่นใหม่นะครับเนี่ยรุ่นนี้มันจะสวยนะครับรุ่นที่มันแห้งนี่เดี๋ยวมันก็หมดอายุมันก็ทิ้งไปแล้วคราวนี้กลับมาอีกเที่ยวหน้านี่อีกสัก45วันกลับมาแล้วจะเห็นว่าเอ๊ะใบแบบนี้จะหายไปหมดเลย
ทำไม อ่า อืม
นะแต่ถ้าเป็นทุเรียนยังไม่ให้ผลผลิตคราวนี้ถ้าเป็นอีสานนี่ขาดน้ำ
มีหลายเหตุนะ
ขาดน้ำนี่ก็เป็นได้อันที่สองดินเค็มก็เป็นได้อันที่สามใส่ปุ๋ยเคมีสูตรสูงคือใจร้อนอยากให้มันงามมากมันก็เค็มมันเลยใบไม่ได้มีอยู่3ประเด็นนี้แหละครับอย่าไปเอายามาฉีดนะครับมันไม่ใช่เชื้อรานะครับอินทรีย์เคมีคนจะบอกว่าสูตรมันต่ำมันไม่น่าได้ผล
เขาจะมองกันอย่างนั้นจริงๆนะ
พอไปที่ร้านค้าเราแนะนำว่านี่นะเขาก็จะไปสูตร15
ด้วยหนูกระรอก
15ของเราสูตรตอง9 เขาบอกอุ้ยมันไม่น่าได้ผลมันต่ำ
อืม มันต่ำนะ
<laughs> แต่มาใช้แล้วไม่ผิดหวังนี่ไม่ผิดหวังแตกใบอ่อนดีกระตุ้นการแตกใบอ่อนดีต้นมันไม่โทรมมันก็สบายใจนะอาจารย์นะถ้ามันป่วยต้องรักษามันอีก
อืมอืมอืม ฮะ เราใช่ใช่สมัยนั้นเราก็ต้องหงุดหงิดเรื่อยตอนนี้สบายผมได้เวลาก็ใส่ปุ๋ยให้เขารดน้ำ
รดน้ำให้ปุ๋ยโรคแมลงก็ไม่ค่อยมี
ฮะ ไม่ ต้องยุ่งเลยเพราะเราทำเองด้วยเราก็กลัวเคมี
ครับก็มีอยู่บ้านอาจารย์นี่แต่มันไปไวนะ
นี่นี่เราต้องฉีด
มีนิดหน่อย
ฮะ
เพี้ยไก่แจ้
ต้องเพลี้ย
เพี้ยไก่แจ้มีนิดหน่อยแต่ปกติแล้วนะถ้าเกิดว่าใช้ตัวไนโตรเจนนี่จะมาเยอะเลยล่ะมาเต็มเลยล่ะเพี้ยไก่แจ้นี่
เราทำเองเราทำเองก็ต้องไม่ค่อยได้ใช้เคมีเท่าไหร่ไม่ใช้แทบไม่ใช้ใช้น้ำหมักไล่แมลง
ปลูกทุเรียนนี่ถ้าเซียนทุเรียนจริงๆมันจะไม่โตเท่ากันนะผู้ชมมาดูนะเซียนขนาดไหนมันต้องมีต้นเล็กบ้าง
ปลูกพร้อมกัน
ปลูกพร้อมกันให้อาหารเหมือนกัน
ฮะ
ให้ฮอร์โมนฉีดเหมือนกัน
ยังแปลกใจว่ามันเป็นเพราะอะไร
มันมีปัญหามาตั้งแต่ตอนเราซื้อกิ่งพันธุ์บางรุ่นมันก็มีปัญหาเรื่องระบบรากมันอาจารย์คนจันทบุรีนี่ถ้าปลูกพร้อมกันแล้วเนี่ยถ้ายอดมันเดินขึ้นมายอดแห้งแตกใบอ่อนยอดแห้ง
ฮะ อืม ละ ฮะ
ถอนทิ้งเลยคนจันทบุรีใจเด็ดมากนะ
ตอนนู้น ผมถอนทิ้ง ผมถอนทิ้งตรงนู้นแต่อันนี้มันไม่แห้งมันก็ยืนอยู่แบบนั้นแหละก็เลยเอา
ถอนทิ้งเลยปลูกใหม่ มันโตช้ากว่าเขาบอกว่าไอ้นี่มันมีระบบรากมันระบบรากก็ไม่ดี
ลองเลี้ยงไว้ ลองเลี้ยงไว้ดู
พอมีระบบรากนี่อาจารย์สังเกตไหม
นั่น
แตกใบอ่อนเหมือนกันแต่เวลามันโตช้าเขาเพราะว่า
เนี่ย คู่กันเลยคู่ตัวนี้
มันมาจากแหล่งมันมาจากแหล่งตอนที่เราซื้อกล้าพันธุ์มัน
อืม
คนจันทบุรีเนี่ยถ้าดูอาการทรงๆแล้วนี่แตกใบอ่อนขึ้นมาช้ากว่าเพื่อนถอนทิ้งเลย
ถอน
<laughs> แต่เราก็เสียดายเนาะเราก็เลยบอกว่าต้องเอาไว้ก่อน
มี ตรงนู้นมีนะถอนปลูกใหม่นั่นแหละ
ถอนปลูกใหม่เขาก็เอาแบบนั้นเลยคนจันทร์
รากไม่เดินจริงๆแต่พอถอนขึ้นมาดูนะมันไม่มีรากไปนิดเดียวไม่ออกก็ปลูกใหม่
ครับ นี่ดูนะครับอาจารย์ปลูกตะไคร้ไว้ตามนี้ไอ้เหลือกินเหลือใช้คือฝั่งโน้นก็เป็นกระทกรกคือคนทำสวน
อ่า แซมแซมไป
แมลงก็ไม่ค่อยได้ฉีดมันต้านทานโรคได้ดีนะครับผมหวังว่าท่านผู้ชมที่เข้ามาชมวันเสาร์เล่าทุเรียนกับผมจะได้ประโยชน์นะครับคือทุเรียนถ้าใบดำแบบนี้ใบสวยแบบนี้โรคแมลงก็ไม่รบกวนเพราะว่ามันไม่มีไนโตรเจนสูงเหมือนกันใช้ยูเรียมากระตุ้นการแตกใบอ่อนแล้วของอาจารย์นี่ติดลูกแล้วเนี่ยใบมาแล้วไม่มีกิ่งแห้งยอดแห้งไม่มีต้นโทรมนะครับไม่มีต้นโทรมข้อดีคือกระตุ้นการแตกใบรุ่นใหม่ได้เร็วฟื้นต้นได้เร็วและก็เวลาออกดอกไม่เครียด
อ่า ไม่มี
ไม่ต้องใช้ฮอร์โมนบังคับ ไม่ต้องกลัวยอดเดิน ไม่ต้องกลัวลูกร่วงขั้วเหนียว
ปล่อย
ถ้าใบมันสวยสักอย่างหนึ่งใบมันดำใบมันหนาสักอย่างหนึ่งการติดลูกการติดดอก ยอดจะมาตอนไหนแล้วปล่อยเลยนะครับท่านผู้ชม ผมหวังว่าท่านที่ทำทุเรียนมือใหม่บางคนเนี่ย7 ปีแล้วยังไม่ได้กินลูกเลยนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งทุเรียนเนี่ยเวลาเราทำอยู่นี่ปีนี้สมมติว่าปีนี้ได้ 3 ตัน 4 ตัน แต่ถ้าเกิดเปลี่ยนปุ๋ยแล้วเราใช้ปุ๋ยที่มันไม่มีอินทรีย์เลยเนี่ยมันก็จะทำให้เวลาอากาศแปรปรวนมันทิ้งลูกหมดคราวนี้เหลือต้นละลูก 2 ลูกไม่ได้ขายได้กินนะระวังนะคนจะเปลี่ยนปุ๋ยในทุเรียนต้องระวังว่าค่อยๆเปลี่ยนดูสัก 5 ต้นดูก่อนทำใบดูทำดอกดูติดลูกขั้วเหนียวไหมแล้วลูกทรงสวยไหมน้ำหนักดีไหมค่อยเปลี่ยนนะครับถ้าใจร้อนเปลี่ยนพรืดทีเดียวเคยได้ทุเรียนปีนี้ได้เงินล้านหนึ่งปีต่อไปเนี่ยได้กินไม่ได้เงินล้านเงินล้านหายนะครับไปแจ้งตำรวจตำรวจไม่รับแจ้งนะครับ <laughs> โอเคผมหวังว่าท่านผู้ชมจะได้ประโยชน์จากของอาจารย์ชาวลิตที่อำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรถ้าผ่านมาทางนี้มาแวะได้หมู่ 2 ตำบล
สลุย
สลุยอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรนะครับฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับขอบคุณนะครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ